สวัสดีครับผมตอนนี้ถึงบ้านลุงแล้วนะครับ ทีมงานช่างก็ลุยงานอยู่นะครับ
ถามแล้วถามมากน้ำเด้อครับเด้อบอกลุงทำบันไดให้ใหญ่เออมั่นคงกว่านี้หน่อยค่ะ
อันนี้ชั่วคราว
โอ้อันนี้ชั่วคราวครับบันไดลิงนะฮะเขาเรียกว่าบันไดลิงนะครับ
โอ้ฝั่งโน้นก็มีทีมงาน เดี๋ยวเอาหมูก่อนนะครับเอาหมูก่อน โอ้เกือบห้าโลกว่านะครับเนี่ย นี่ครับบรรยากาศล่าสุด
พนักงานเอ่อคนงานรับเหมานะฮะสองร้อยกว่าท่านนะฮะนี่นะทุกท่านเนาะมาดูมาดูครับ
หกปูนปูนเกือบสอง
ตอนแรกนะฮะใส่กระโปรงมานะครับ
เอามาแปดก็ได้ครับ แปดที่เหลือมันจะเทพื้น
มดกัดปีนะครับก็เลยไปเปลี่ยนกางเกง
ลุงสวัสดีครับ
โอ้ good morning good morning
มานะครับพี่น้อง
โอ้สวัสดีหากัน
ครับ ลิงให้ลิงขึ้นนะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมานี่ก่อนนะฉันกอดไว้ก่อนให้ผู้ชายก่อนมา
ช่างพง
ช่วยขนทรายใช่ไหม
นี่กันก่อนเอาแปดเอาแปด
ไอ้พงษ์
อ่าครับผมช่วยคุณชาย
อันนี้สามแล้ว
โอ้จ่าM มาแล้วจ่าM มาแล้วนะฮะ
โอ้มาแล้วหมู
ได้แก้วเลยนะฮะ
อันนี้อันนี้จะจะเอาก่อเหรอสูง
จ่าM ต้องเอาไปมอบอยู่ที่บ้าน
ก่อเหรอ
เอาวะ
เออ
ก่อให้หนูก่อใช่ไหม
เอาผิดวง
จ่าM ต้องมอบไป้มอบอยู่ที่บ้าน
โอ ไม่ไม่ตะลึงเลย กลับมารอบนี้ตะลึงเลย
ไม่ไม่เจอกัน
อืม
สวัสดีครับ
นาน
อาผม
ถึงจังเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครครับเนี่ย มันมืดอะ
อะไรนะครับ
อ๋อพี่ระวันนะ
อะไรเหรอ จันหอมครับครับกล้องนะครับผม
อันนี้สามแล้วนะ
บ้าวนูไปไหนบ้าวนูอะ
ก่อนเนาะ
บ้าวนูไปไหน
ไปไหนแล้วรอ
พี่น้องจ่าM บอก บอก
หนูนี่หนูนี่
มาครับจ่าM มาถึงแล้วรอจากนี้ก็
ป้าสวัสดีครับ
เอาเนื้อไปส่งให้กับแม่มาต่อยแม่มาต่อย
ย่างหมูย่างหมู
ที่หน้าร้านนะครับ
ย่างหมูมาถึงเลข
ผมนะพี่น้องนะนี่
นี่นะครับ โอ้สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ใครถูกนะครับผมนะ ดังไฟนี่ต้องเห็นหน้าคนนี้เลย
คนดังอีกแล้วก้าวเป็นคนดังเหรอหรือนุ
ดังกับแม่มาต่อยสองคนครับ
โอ้หาโลผมได้เลยรอบเนี่ยบ่แม่มาต่อยสามโลกว่า
เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้จ่ายก่อน
ยังอย่างเนาะ ยังไม่ทราบนะครับผม
พ่อน้ำหนักไหมพ่อ
เออ สูตรมักมันในการเนี่ย
ทานหมูย่างอีกแล้วนะครับ
นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ เอ้า
ทอนตัวลูก
นี่ว่าให้เต็ม
อันนี้จากจากไทยครับ
เอ้ยเดี๋ยวจะเอาให้ นี่นะครับ
อืม ครับผมจ้ะ
ครับผม
ครับ
นู่นนี่ไปใส่นู่นนี่ก็โทรสั่งหน้าสั่งหลังเลยนู่นนี่
พูนนู่นนี่อยู่กับลุง
ไม่มีเลยเมื่อกี้นะ
นี่นะผม
มีมันเดินมาสั่งแม่ดังไฟเลยแม่เพิ่นว่า
มา
FC แป๊บหนึ่งนะครับผมไปล้างมือ
นี่นะครับ เตรียมแล้วนะครับ
อีเบะดังไฟเพิ่นว่า
ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะครับ
เอ้าล่างให้ยัง
มือดำปื้ดปื้อครับ
มักเนื้อก่อน ให้พงบ่
ให้พ่อมาต่อยมามา
มัก มักเนื้อเนื้อก่อนบ่จังมือจังขาว
อืม นี่นะครับ
ของเราวันนี้โอ้โหอันนี้คือถุงละห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะ
สันคอสันคอ ห้าร้อยโอ้หนักแฮงเต็ม
แซ่บๆแน่เลยนะคะ
ใจเย็นมาแล้ว
เต็มๆเลยเนื้อแน่นๆ
ถ้ากินไม่หมดเราก็เอาไว้พรุ่งนี้เนาะจ่าM เนาะ
พรุ่งนี้อืมครับ อันนี้เป็นสามชั้น
เอาไว้หมักเลยนะคะ
มีสองสูตรนะครับ
สามชั้น
นี่ครับ
แซ่บๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรถตลาดมาเดี๋ยวจะซื้อพริกนะ แล้วก็ไปตำเจียว
ตำแจ่วเนาะตำแจ่วรสเด็ดเดี๋ยวไปกวนลุงพลก่อนนะครับ
ให้พ่อมาหน่อยเด้อ
เดี๋ยวบอกเพื่อนว่ามัก ฝากช่องพี่พี่ละวัน Channel ด้วยนะครับผม
ติดตามหรือเปล่า
ฝาก FC นะครับ ฝาก FC ติดตามด้วย
ฝาก FC ด้วยนะคะพี่ลาวัน
ครับ
Channel นะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม ไปเต้นอะไรเห็นอยู่นะไปเต้นอะไรโยกโยกโยกเยกไอ้พงษ์
จ้าผมชนช้างอย่างช้างจังจ้า
ฮะ ไอ้พงษ์
อืมเดี๋ยว
มักมัก
เอา
เนี่ยว่าให้เอื้อนเจ้าเจ้ามักแซ่บ
หมูแม่มาต่อยน้ำก่อนไปมักหมูพี่น้องเอ้ยนะครับ ลองดูนะพี่น้องหมูจะไปหมักหมูนะฮะทุกท่านนะงานนี้บันเทิงแน่นะครับนะพี่
ถ้าคน
ปล่อยมีนาทีแล้ว
ก่อได้อยู่
ครับ ปล่อยไปหมักหมูกันเด้อครับผมนะช่างพงคนหล่อครับผมคุณจันป่องนะสวัสดีครับผมนะ
เจ็ดแล้วพี่หอม ถ้าพี่หอมไม่เอาให้เต็มถังนะ
นั่นน่ะเขาบอก
ช้างหมักหมูฮะ
ได้ยินป่ะ ลวกเอาลวกเอาลวกเอา
อันนี้ไม่
เอ
อันนี้ อันนี้อันนี้ไม่เอา
อ
อันนี้เป็นทรายก่อได้
แม่นนี่ป่ะ
ผสมปูนก่อให้ลุงได้อยู่
ครับ
ได้ยินว่าลวกเอาลวกเอาลวกเอา
อันนี้ไม่ต้องใส่แล้วไว้ก่อน
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เยอะค่ะ
เรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
ลุงคะใช้เยอะไหมปูนก่อ
อ๋อตอนนี้
โอเคนะ เดี๋ยวเราไปหน้าร้านกันนะพี่น้องนะ
โอ้โหมา มารอบนี้เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ
ก็จะไป
ออฟฟิศนะครับออฟฟิศ
พูดหมดเลยครับเพราะที่เหลือจะได้
ฝั่งนี้ก็เป็นลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะครับผม
ขอทางขอทางด่วนมาหน้ากดไป
กำลังตั้งมอนิเตอร์อยู่นะครับ
ครับ
ลวกเอาลวกเอาลวกเอา
ลวกเอาลวกเอา
ฝั่งนี้ก็ลุยงานอย่างขมักเขม้นนะครับทีมงานวิชัยนะครับ
ลวกเอาลวกเอา
ครับ
เราไปร้านกันนะครับพี่น้อง
ผมไม่รู้ผมขายอะไรเหมือนกันนะเออ
ขาดอีกหนึ่ง
เราจะหนึ่งฝานี่ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้พี่เอามาไม่เต็มอะเนาะ
เดี๋ยวเลย
อ่าเมื่อกี้ยังเกี่ยงมันอยู่เกี่ยงนี้
ผมจะต่อกล้อง ต่อกล้องให้ดูก่อนกล้องตัวนี้ยังไม่ทำงาน
เดินไฟเปล่า
ไอ้กล้องที่กดออกเมื่อกี้เนี่ยครับต้องต่อเลยครับกล้องแนวหน้า
อ๋อ
อาจารย์ยกปูนใส่ให้หน่อยนะ
กี่คู่แล้วครับเนี่ย
แปดเราไปเอาโน่นดิปุ๊ลง
ช่างพงไปแล้วนะครับ มือหมักมือหมัก นี่นะครับ อัปเดตล่าสุด อยู่ที่หน้าบริษัทโมโนมโฮมซับนะครับ นู่นนี่ไปใส่ปะนู่นนี่นู่นนี่ไปรี่อยู่ไหนเนี่ยนู่นนี่เนี่ยโอ้ใบบุญไม่ออกเต็มเต็มๆเลยใบบุญหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นี่นะครับ FC เต็มเต็มๆนะครับเนี่ย ตอนนี้เราตามตัวนู่นนี่อยู่นะครับ ยังไม่เจอนะครับผม ไม่รู้ไปหลบอยู่มุมไหน นี่เป็นบรรยากาศ ตรงหน้าลานศาลพระพรหมนะครับ
เราเห็นบุคคลท่านหนึ่งจักมาแต่ทางใด
โอ้โห
จะมาแต่ทางใด
ป้าแตนใช่ไหมเนี่ย
จะมาแต่ทางใดตอบข่อยก่อน
ป้าแตนใช่ไหมเนี่ย
อะไรคือมาถึงแล้วสาดกล้องใส่กันกล้องลุง
ตากล้องป้าแตน มาอ๋อ
กล้องป้าอีกเครื่องนึง
อ๋อ คือถ่ายสองช่องเลยใช่ไหมโอ้ สุดยอดนะครับน้องมาต่อยนะครับ
เดี๋ยวขอถามก่อน
ตามหาคนผู้หนึ่งอยู่เห็นบ่
คนผู้ใด
คนรอๆแหม
เอา คนว่าอีหลีบ่มีไผรอดจักคน
หนูบักหนูไปทางไหน
หนีไปนำผู้สาวแล้ว
อ๋อ ตามหาหนูอยู่เด้เนี่ย
หนีไปนำผู้สาวแล้ว
สาวแถวนี้บ่
ถามลุง
ลุงบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ หาว่าเห็นเนี่ย
หนีไปนำผู้สาวแล้วแล้วขีดตัวเจ้า
สวัสดี FC มนโอมนะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับ
แล้วประเด็นคือ รถไม่ดับค่ะ FC
วอร์มเครื่องก่อนมันเดินทางมาไกล เราจะไปดับเลยไม่ได้เด้เดี๋ยวเครื่องมันจะ
อย่าอย่าบอกนะว่าเติมเต็มถัง
เครื่องมันจะพังโอ้น้ำมันแพงช่วงนี้
อุ้ยไม่เป็นไรพี่จ่าM ได้ยอดเยอะได้ยอดเยอะเต็มถังได้
โอ้ย ยอด ยอด ยอดไม่ดีแล้วช่วงนี้ ไม่เป็นไรเราก็ทำต่อไปนะครับ
ยอดไม่ดีคลิปหลักแสนเกือบทุกคลิป
โอ้โห เอาอีกแล้ว
โอ้คนนี้นี่ไม่ธรรมดา
จอดีแล้วเนี่ย เห็นสิวหมดแล้วนะ FC มนโอมเนี่ย
งานแจ้งคืองานหลัก
เอามาน้ำหานูนีได้ไหมสิมีแนวมาให้มันเนี่ยนะ
บอกอยู่ว่าไปน้ำผู้สาว
มีแนวมาให้นูนีนะ
โอ้ย
เอาไปดู
ลุง แล้วอยู่ใส่
บ่รู้อ่ะโทรหาดู
รีเลยมึงเนี่ย
เข้าไปเข้าไปเสื่องมาใช้สะ
เอาหวยว่าลูกหวยพึ่งมาแต่หนึ่งเข่า
อ้าวไปเสื่องไปใส่มาต่อย
ว่ามันไม่รักมาเขาเท่าบ่
ว่าเขายังเขาอยู่ในกระสอบหมดแล้ว เอา
มาข่าวสาร
ไหลเยียงสากันเนาะเอาไป
เอาแต่เขาในกระสอบมันหมดแจก่อยตอบจังไหน
มา มาเข่าเปลือกวะลุง
เขาเปลือกมามันก็เกิดตัวมันจังว่าอย่าว่าเห็นที่เขาเจ้าว่าลงน้ำแล้วมันเกิดนะ
ก็เรียนว่าหัวกันซื้อๆนะครับ
มันอยู่ที่มุมกล้องถ้าตรงนี้ถ้าถามว่ามันปรับได้ไหมปรับได้ปรับให้มันยิงอย่างนี้ยครับได้
สรุปก็คือ หาบ่เห็นครับ
ถ้าออกมา ถ้าออกไปข้างนอกก็ได้ปรับกล้องไปนี้ได้
เห็นโนนี้บ่ครับ
ใช่เหรอไหนกล้องมันอยู่ไหน
บ่เห็นข่อยเพิ่งมาตะกี้นี่
ข้างใน
เดี๋ยวกล้องมาดูดิ เพราะว่า
หาไม่เห็นค่ะใช้วีแวว
จะใส่
ตำแหน่ง
ไปทางไหนเนาะ
ตอนนั้นก็ตำแหน่งเก่ามัน
ซื้อซอย ลุงป้าอาเพิ่นซื้อซอยโศกๆมันๆจ้า
มันหมานโซกโซก
มีไก่อบโอ่งจ้าเลือกเอาจ้ากับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหมกหน่อไม้สดจ้าอันใดย่างกาวได้จ้ากับข้าวกับข้าว
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่กกอกนะ
อะไรเพิ่นแล้วบ่ทันว่ากันจ้าสวัสดีครับพี่เสือคนหล่อและยูทูบเบอร์ทุกๆคนและพี่แอนคนสวย
หนึ่งแปด หนึ่งแปดนั่นน่ะหนึ่งแปดน่ะ
เอาเลยจ้า
ก้มดูพี่เสือ
มีหลายอย่างอยู่จ้า ไก่อบโอ่งจ้า
โอเคนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ